สวัสดีครับผมสวัสดีแม่ๆทุกๆท่านนะครับผมวันนี้พาคนเก่งของเราออกกำลังกายนะครับผม ไหน ยิ้มหวานๆหน่อย
จ้า
ไหนสวัสดีแม่ๆหน่อย เร็วดูสาวแพรเสียง โอ้ยดู ไหนสวัสดีแม่ๆหน่อย
จ้า
จ้านะครับผม พาคนเก่งของเราออกกำลังกายตอนเช้าๆนะครับผม สู้ๆ
สู้
เออ เออ <laughs> อ่ะเดิน นะครับผมสวัสดีแม่ๆตอนเช้าๆทุกๆท่านนะครับผมก็มาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมเปิดค่าในการมองเห็นนะครับผม โอ้ อ่ะเดินไม่เป็นไรหรอกย่า สาวแพรอ่ะแพรจ้าสวัสดีแม่ๆหน่อยลูก เร็วๆจ้าสวยๆ เจ้าแม่ฮิปโปจ้าสวยๆ เออโอ้ยหิว โอ้นะครับผมผมเพิ่งมาจากตัดหญ้านะครับนี่ก็สาวจุ่มจิ๋มนะครับผม ดอกคูณไปอาบน้ำอยู่นะครับผม เออไปเดิน ชอบคลิปนี้แล้วช่วยกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับผมสู้กันต่อไปนะครับผม สู้ๆ
สู้
เออเดินเร็วๆเดินเร็วๆโอ้ยดูนะครับผม พาคนเก่งออกกำลังกายนะครับผม เออ เอากี่รอบกี่รอบ บอกแม่แม่ดิเอากี่รอบก่อน คุยก่อนคุยก่อน
อืม
เอาเอากี่รอบ ฮะ สาม
สาม
ขอสี่ได้ไหม ฮะ ขอสี่ได้ไหม ไม่ได้ โอ้ไม่ได้ก็ไม่ได้โอเค <laughs> โอ้แม่แม่ขอสามรอบ ผมขอสี่รอบก็ไม่ให้ โอ้ย เออ ไปพอเดินกลับคืน เอ้ย นะครับผม สู้กันต่อไปนะครับผมแม่แม่เอ้ยนะครับผม ไม่คิดว่าชาวช้างจะหนักกว่าอ่า ไม่คิดผมก็ไม่คิดว่าจะหนักกว่าโควิดนะครับผมช่วงนี้หนักกว่าโควิดมากๆเลยนะครับผม กราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่พี่ๆใจดีใจบุญทุกๆท่านนะครับผมที่รักและเอ็นดูครอบครัวควานวันนะครับผม เออ ท้อครับคุณแม่ทุกวันนี้ผมยอมรับว่าผมท้อจริงๆนะครับผม ท้อแต่ผมก็ถอยไม่ได้นะครับ คนเขาอยู่ข้างหลังคนนี้นะครับผมคุณพ่อคุณแม่ครับผม ถึงท้อยังไงผมก็ต้องสู้นะครับ จริงไหมสู้ไหม ฮะ สู้ไหม เออถ้าแม่สู้พ่อก็สู้ อย่างนั้นผมขอลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะครับผมอย่างนั้นเจอกันคลิปหน้านะครับผม รักษาสุขภาพทุกๆท่านด้วยนะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ